พี่หน่อยได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
หรือหรือให้เดินลงพี่
ไม่เป็นไรค่ะ ขึ้นเลยค่ะ
สุดยอดอ่ะอันนี้ ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวเราจะไหลลงก่อน
Downhill นะ downhill ระวังด้วย เข้าเกียร์ปล่อยไหล
เลยค่ะ ไปเลย
อันนี้คือเข้าเกียร์และกำคลัตช์เหรอพี่หน่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็ลงไปตามร่องนี้เลยค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าพอรถพอรถมันต่ำใช่ไหมคะ ขาเราถึงค่ะ
อ๋อ
ขาเราถึงแล้วก็พายไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าตรงไหนที่มันแบบรู้สึกลื่นมากๆ แล้วก็มันเบรกไม่อยู่ก็ปล่อยคลัตช์ค่ะ
อืม
อ้าว เดี๋ยวปิดก่อน
ปิดสวิตช์อะไรพี่
ปิดแล้วอ่ะทำไม
ฮะ ต้องปิดอันบนป่ะเฮ้ย น่าจะปิดบนนะ แต่พี่เราสตาร์ทเลยเนี่ย เออนี่แหละครับปิดขึ้นไปข้างบน
เนี่ยพ่อหน่อยจะ หนานสตาร์ทเฉยเลย เดี๋ยวก่อนทำยังไงให้มันดับ
เอ่อมันน่าจะไม่ติดพี่มันน่าจะค้างอยู่นี่แหละ
เดี๋ยว
ครับ
ไม่ มันเหมือนมันจะติดนะ เนี่ย พอพี่หน่อยปล่อยคลัตช์อ่ะ มันจะติดอะค่ะ พี่หน่อยจะลงร่องแล้วนะคะ ลงไหมคะ
เออลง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 ก่อนดีกว่าเออพี่หน่อยจะได้
จะได้เดินจะได้สบายสบาย
สะดวกสะดวก
ค่ะ
โอเคพี่